มื้อนี้วันหยังวะ วันเสาร์ มื้ออื่นบ่พระเฮามาพอมา สระอีนั่นไปทางใดล่ะ อีเก๋
พรุ่งนี้ค่ะ
มื้ออื่นตอนเช้าเนาะ มันสร้างไปเรื่อยๆ นั่นแหละ มื้ออื่นเช้า คือสิไป นี่ละมั้ง ประมาณนี้ล่ะ ตัก หน้าตัก 60 นิ้ว เฮ็ดไปเรื่อยๆ นั่นแหละ ส่ำกันล่ะกับองค์นั้น สีหยังบาดนี้ สีชมพู <laughs> สีแห่งความรัก <laughs> สีชมพูกับสีน้ำผึ้ง เฮ็ดไว้ <coughs> ฟังสิเปรียบเทียบ สิเปรียบเทียบอันคำว่าทุกอย่างเนื่องจากรูป รูปราคะ แปลว่าความยินดีพอใจในรูปลักษณะท่าทางของบุคคลที่เฮาพอใจ รูปลักษณะท่าทาง การย่าง การไป การยิ้ม การหัว ทรงผม แข้ว มีเบิดนั่นแหละ บัดนี้ บ่ว่าสิเป็นรูปลักษณะท่าทางในสิ่งที่เฮาพอใจ บัดนี้ เช่นสัตว์ หมู หมา กา ไก่ ช้าง ม้า วัว ควาย ก็ซ่าง เฮาสิยินดี เฮาสิพอใจในรูปร่างลักษณะท่าทางของสัตว์ จึงเรียกว่า รูปราคะนี่ อันเนื่องจากรูป รูปลักษณะท่าทางบุคคล สัตว์ สิ่งของเนี่ย เป็นบ่อเกิดและก่อเกิด ให้เฮานำเข้ามาสู่ความยินดีพอใจและไม่พอใจสองอย่าง และเอิ้นว่าอรูปราคะ แต่ว่ามันเนื่องจากรูปร่างลักษณะท่าทาง น้อมเข้ามาสู่การใคร่ครวญคิดนึก คิดถึงในความอยากได้เนี่ย อยากเป็น อยากให้ได้ อยากได้แบบนี้ อยากได้คนแบบนี้ รูปร่างลักษณะท่าทางแบบนี้ นิสัยแบบนี้ ก็ว่าไป คำเว้าแบบนี้เนี่ย ถ้าว่ามันพอใจแล้ว มันสิเว้าจั่งใดก็ซ่าง มันพอใจเบิดน่ะ นี่เรียกว่าอรูปราคะบัดนี้ เนี่ย ในลักษณะของบุคคล สัตว์ สิ่งของก็คือกัน เรียกว่ารส กลิ่น เสียง สัมผัส รวมลงสู่อารมณ์ เรียกว่าอรูปราคะ ทุกอย่างเนื่องจากรูป <coughs> จั่งว่าถ้าเฮาสิเปรียบเทียบแล้วบัดนี้ ถ้าเฮาสิเข้าใจคำว่าเฮ็ดจั่งใดเฮาสิละรูป ละรส ละกลิ่น ละเสียง ละความคิดนึกตึกตองในความยินดีพอใจและบ่พอใจได้เนี่ย <coughs> ก็เลยหาวิธีที่สิละเลยทีเดียวทั้งเบิด ก็คืออยู่กับลมหายใจให้เป็น อยู่กับตัวเองให้ได้ คำว่าอยู่กับตัวเองนี่คืออยู่กับลมหายใจ รู้สติ รู้ลมเข้า รู้ลมออก ในปัจจุบันรู้ลมเข้า รู้ลมออก สติกับปัจจุบันก็คือลมเข้าลมออก เฮ็ดอยู่แค่นี้แหละ แล้วความรู้สึกของเฮาก็สิอยู่กับตัวเฮาเอง คือมันสิมีอาการหนึ่งที่อาการปีติที่เอามาไว้ระหว่างกลางหน้าผากนั่นเอง เป็นเครื่องเตือนตัวเอง เป็นเครื่องบอกตัวเอง ว่าสัมปชัญญะนี่เป็นผู้มีสติ หรือรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่กับตัวเอง อาศัยลมหายใจ มันสิขาดออกจากการนึกถึงรูปนั่นเอง นึกถึงรูปบุคคลสัตว์สิ่งของที่เฮาพอใจ ถ้ามีความพอใจแล้ว ความบ่พอใจมันก็มีอยู่ในกัน มันเป็นอันเดียวกัน นั่นแหละ วิธีของเฮาก็เลยบ่ได้ยากดอก ได้ตลอดกาลเวลา ที่พระพุทธเจ้าเพิ่นก็บอกไว้พอแฮงล่ะ อานาปานสติเป็นผู้มีสติรู้อยู่ในปัจจุบันขณะ คือลมเข้ากับลมออก เมื่อพวกเฮาเป็นผู้มีสติรู้อยู่ อาศัยอยู่กายในกายนี่ คือลมหายใจก็เป็นกายอันหนึ่ง เวทนาและเวทนาอันเป็นภายนอกก็จะถูกตัดไป เหลือแต่เวทนาอันเป็นภายใน หรือเอิ้นว่าเวทนาในเวทนา เฮาสิเห็นความคิดนึกของเฮาที่มันแล่นไปหาผู้นั้น แล่นไปหาผู้นี้ คิดไปถึงผู้นั้นผู้นี้นี่ เกิดความพอใจมั่งบ่พอใจมั่ง ที่เพิ่นว่าสุขมั่งทุกข์มั่งนั่นเอง เฮาสิคอยเห็นบัดนี้ ถ้าเฮาระงับแล้ว ระงับโดยการเป็นผู้มีสติ มีความเพียร มีความเพียรสติต่อเนื่อง ความรู้สึกนิ่มๆนวลๆก็เกิดขึ้น เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันบ่ไปคิดถึงบุคคลสัตว์สิ่งของที่เฮาพอใจและไม่พอใจ บ่ไปคิดถึงความรู้สึกนิ่มๆนวลๆหรืออาการปีติที่เกิดในระหว่างกลางหน้าผาก บางทีมันก็มีขนหัวลุกมั่ง ปะปนกันไปอยู่ในหั้น อันนี้เป็นบอกว่าเป็นอุเบกขาเวทนา เพราะว่าบ่มีการคิดนึกปรุงแต่งในความไม่พอใจและไม่พอใจ เลยเกิดกลายเป็นความรู้สึกอันเป็นอุเบกขา อันเกิดจากความไม่คิดไม่นึกถึงบุคคลสัตว์สิ่งของ นี่แหละ เฮาก็สิเห็น เมื่ออยู่ในกายแล้วก็เห็นเวทนาในเวทนา เมื่อเห็นเวทนาในเวทนาแล้วก็สิเห็นจิต คำว่าจิตในจิตคือความคิดนึกของเฮาเอง ทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกข์ทั้งหลายเกิดจากการคิดนึกถึงนะ เกิดจากการคิดนึกถึงเพื่อให้ได้ดังใจ เพื่อให้เป็นตามอารมณ์ที่พอใจ เนี่ยแหละ คำว่าสติกำกับจิตกับจิตในจิตก็อันเดียวกัน สติกำกับจิตก็อันเดียวกัน ที่จริงมันสิเกิดพร้อมกันทั้งสามนั่นแหละ จักบ่ กาย เวทนา จิต แล้วก็ธรรมพร้อมเป็นสี่ เอิ้นสติปัฏฐานสี่เนี่ย มันก็อยู่ในนี่ มันเกิดพร้อมกัน จริงๆนั่นน่ะ แต่ว่าเฮาเพิ่นแยก แยกความละเอียด แยกการวิถีการทำงานของใจ ของความคิด ของจิตก็ว่าไป <coughs> เพิ่นแยกให้เฮาฮู้ นั่นแหละ จั่งว่า เพียงแต่ลมหายใจอย่างเดียว มันก็รู้ได้ทุกอย่าง สำเร็จได้ทุกอย่าง วิธีปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าสอนจึงบ่เป็นของยากเลย บ่ต้องไปหาออกนอก ในเรื่องว่าต้องการหูทิพย์ตาทิพย์ตาเทิบอิหยังดอก ต้องการรู้อดีตอนาคต ต้องการนั่นต้องการนี่ มีแต่ออกนอก ไอ้เพราะว่าต้องการนั่นแหละ ก็อันเนื่องจากรูปเบิดนั่นแหละ อันนั้นก็เลย อยากฮู้เห็นอดีตจั่งซั้นจั่งซี้ อยากฮู้ความคิดผู้อื่น ฮู้ไปหยัง ฮู้แล้วก็ไปเกิดใหม่ ฮู้แล้วก็ไปทุกข์เด้ วางบ่เป็น ผู้บ่อยากรู้ ผู้บ่อยากรู้ ผู้บ่อยากเห็น กลับรู้กลับเห็นมากยิ่งกว่านั้นอีก มันบ่ธรรมดาเด้ พอวางความอยากได้ บ่อยากรู้หยัง มันเป็นของมันเอาเองบัดนี้ แม่นบ่อยากรู้ ก็รู้อยู่จั่งซั้นคือเก่า ต้องได้ปัด ปัดก็บ่ออก ก็เลยต้องปล่อย มีแต่ปล่อยรู้บัดนี้ แล้วเกิดกลายเป็นรู้อยู่เฉยๆ สมควรที่สงเคราะห์ก็สงเคราะห์ บ่สงเคราะห์ก็แล้วไปเลย เป็นจั่งซั้น มันสิเป็นไปเองโดยธรรม เป็นไปเองโดยธรรมะจัดสรร <coughs> ธรรมะจัดสรรอันเกิดจากบุญกรรมที่เคยกระทำร่วมกันนั่นแหละ เรียกว่าธรรมะจัดสรร ถ้ามันมีอิหยังที่เกี่ยวเนื่องกันที่สงเคราะห์กัน มันก็เป็นไปของมันเอง บ่ได้ดิ้นรนไป บ่ได้ดิ้นรนเป็น เป็นของมันเอง จั่งว่าทุกคนให้เข้าใจ คิดตามความเป็นจริงของเจ้าของโลดเด้อ คิดตามความจริงที่เจ้าของมันแม่นคือเพิ่นว่าบ่นอ ก็น้อมเข้ามาหาเจ้าของ เฮารักและเกลียดบุคคลผู้ใดผู้หนึ่ง ก็เกิดขึ้นจากการเฮาไปเบิ่งรูปร่างลักษณะท่าทางของเขานั่นแหละ ลักษณะท่าทาง อยากให้เขาเป็นแบบนั้นแบบนี้ ดังที่อารมณ์เจ้าของอยากให้เป็นนั่น ยึดมั่น เห็นบ่ อยากให้เขาเว้าแบบนั้น อยากให้เขาย่างแบบนี้ แต่งตัวแบบนั้น แต่งหน้าแบบนี้ เฮ็ดผมทรงนั้น เฮ็ดผมทรงนี้ ใส่กางเกงแบบนั้นแบบนี้ นี่แหละ ความคิดนึกตรึกตรอง นี่แหละเพิ่นว่าเพลิน นันทิราคะ เพราะความเพลินไปนั่นน่ะ จึงเกิดอารมณ์ความรู้สึกพอใจและไม่พอใจมั่ง เพราะทั้งหลายเหล่านั้นอันเนื่องจากรูป จึงเรียกว่าราคะนั่นเอง ความยินดีพอใจนี่ที่มันอยู่ในนี่เฮาเอง ในความรู้สึกเฮาเอง นันทิราคะบัดนี้ เพราะว่าเฮาเข้าไปต่อมันเอง สหคตานี่เกิดพร้อมกันเด้ ตัตระตัตราภินันทินี เสยยะถีทัง เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาพร้อมกันที่เฮาบ่รู้ทัน ถ้าเฮามีสติรู้อยู่เนี่ย มันก็ทันนั่นตัวบัดนี้ เป็นมีสติรู้อยู่ รู้หยัง รู้อยู่ในลมหายใจเข้าออกนี่แหละ มันสิเห็นความคิดปึ๊บไปแล้ว เฮาก็ดึงมันมา ไปอีกแล้ว ดึงมันมา จึงเรียกว่าจิตในจิต หรือสติกำกับจิตนั่นแหละ มันเป็นซื่อมันซื่อๆ เด้อ อันแนวจั่งซี้ เฮาก็สิคอยเห็นการทำงานในทุกข์ทั้งหลายอันเกิดขึ้นจากความคิดเด้อบัดนี้ โอ้ มันเป็นแบบนี้ สุขกับความคิด คิดอยากให้มันเป็น ถ้ามันเป็นไปได้ดังที่เจ้าของพอใจ เลยเอิ้นว่าสุข ถ้ามันเป็นบ่ได้ดังที่พอใจ เลยเอิ้นว่าทุกข์ นี่แหละ ความพอใจกับไม่พอใจนั่นเอง นั่นแหละ ทุกอย่างก็เนื่องจากรูปนั่นแหละ คือเฮาเกิดมาน่ะ ถ้าบ่มีรูปร่างกาย ตา หู จมูก เนี่ย ลิ้น กาย ใจนี่ มันก็มารวมอยู่นี่ ว่าบ่อยากอธิบายมาก มันเฟือ รู้เข้ามาในลมโลดไผก็ดี สติก็คือลมหายใจเข้าออก ปัจจุบันก็คือลมหายใจเข้าออก เนี่ย ให้มันอยู่จั่งซี้แหละ มันสิเป็นของมันเองดอก แล้วก็บ่ต้องไปเคร่งไปเครียดอิหยังกับมัน เมื่อไหร่นึกได้ น้อมเข้ามา อย่าไปคาดคะเน อย่าไปหวัง แม้กระทั่งความสงบก็บ่ต้องไปอยากมัน ความอิหยังก็บ่ต้องไปอยากมัน แค่รู้อยู่กับลมหายใจเข้าออก รู้นี่คือรู้สึกตัวว่าหายใจเข้าหายใจออกอยู่หั่นแหละ มันสิเป็นของมันเอาเองดอก นั่นแหละ เมื่อใดถ้าเฮาบ่สงบ เฮาสิบ่เห็นได้สิ่งเหล่านั้น โดยบ่ต้องอยากสงบ อาศัยลมนั่นแหละ เป็นเครื่องนำทาง มันสิสงบเองของมันดอก ถ้าเฮาอยาก ความอยาก ความหวัง ก็อันเนื่องจากอดีต ความจำ ความจำได้จากการได้ยินได้ฟัง แล้วก็คิดนึกปรุงแต่งต้องสงบ เป็นแบบนั้น เห็นแบบนั้น เป็นแบบนี้ คือเพิ่นว่ามีแต่คิดเอากับคิดเอา วิธีฝึกเฮามันง่ายๆ อย่าไปหา แล้วเฮ็ดได้อยู่ซุหม่องพร้อม แล้วก็บ่มีลักษณะท่าทางเด้อ บ่หาแต่ว่าต้องมานั่งสมาธิหลับตาแบบนั้นแบบนี้ บ่ต้องอิหยังใดๆทั้งสิ้น รู้อยู่กับลมเลย ย่างอยู่ก็รู้ได้ ฝึกไปก่อน ที่ว่าเป็นหยังจั่งนั่ง เป็นหยังจั่งยืนซะก่อน เป็นหยังจั่งนิ่งซะก่อน เพราะว่าเฮาฝึกให้มันรู้จักว่าลมมันเข้ามันออกซะก่อน เมื่อฝึกได้แล้วก็เริ่มเคลื่อนกายไปก็บัดนี้ นั่งเฮ็ดซะก่อน นั่งนี่บ่ได้ว่าต้องหลับตา มืนตาก็ได้ หลับตาก็ได้ แต่ว่าอยากให้มืนตามากกว่า อยากให้ลืมตา คนเฮาใช้ชีวิตนั่น มืนตาหลายกว่าหลับตาก็แล้วกัน ใช้ชีวิตเด้ บ่แม่นนอนหลับ รู้จักบ่ครับ นอนหลับมันหลับตาอยู่แล้ว เพราะว่าหยังเพิ่นให้เอาสติรู้อยู่กับปัจจุบันขณะ เพราะว่าธรรมมันเกิดขึ้น ปัจจุบันขณะตรงหน้านี้ คำว่าธรรมคือโลกธรรม ที่มันเวลามันมากระทบ ถ้าเฮาฝึกรู้เท่าทันความคิดนึกของเฮาแล้วในความพอใจและบ่พอใจ การกระทบกระทั่งซึ่งกันและกัน มันมีอยู่แล้วในชีวิตประจำวัน มันมีอยู่แล้ว เฮาเดินไปตลาดนี่ เห็นบ่ เฮาไปตลาด เสียงเขาบีบแตรเป๊กๆ ปากๆ ถ้าเฮาดึงเข้ามาคิด มันบีบแม่งหยังแท้น้อนี่ นั่น เกิดแล้ว เห็นบ่นี่ อารมณ์นี่เกิดแล้วเด้นี่ ภพก็เกิดพร้อม อารมณ์กับภพอันเดียวกัน ปานนี้ ความรู้สึกบ่พอใจ จั่งซั้นแหละ เห็นเขาฮ้องใส่กันเวกๆ วากๆ หรือเขาย่างมาซูนเฮา ตำเฮา หรือเขาทั้งที่ตั้งใจหรือบ่ตั้งใจก็ซ่าง ถ้าเฮาคิดนึกปุ๊บขึ้นมา เอาละ อารมณ์เกิด และคำว่าธรรมะ ปัจจุบันในขณะเป็นแบบนั้น จึงบอกให้ทุกคนให้มันรู้ทันความคิดเจ้าของ จึงมีการนั่งฝึกไปซะก่อน มืนตาหลับตาแล้วก็นั่งได้ทุกท่าอีก ขาขึ้นห้างอยู่ก็ได้ เฮาอยู่แต่เฉพาะเฮาตัว บัดนี้เมื่อนั่งเป็นแล้วก็หัดย่าง ค่อยๆ ย่างไปเรื่อย ก็จับลมเป็นแล้ว จับลมกับจับความคิดนี่มาพร้อมกันเถอะนา มันสิมาพร้อมกันเองดอกนา นั่นแหละ กายเวทนาจิตน่ะ มันสิขึ้นมาพร้อมกันเองดอก เฮ็ดไป ย่างไป ย่างช้า ย่างเร็วก็ค่อยรู้เข้า รู้เข้า ก็เริ่มชิน เริ่มชำนาญเข้า ชำนาญเข้า มันก็เลยเป็นผู้มีสติอยู่กับตัวเอง บ่ไปคิดนึกหาผู้อื่น พอรู้แล้วว่าทุกอย่างเนื่องจากรูป รูปร่างลักษณะท่าทางบุคคลสัตว์สิ่งของ เกิดให้ความคิดว่าให้มันไปถืกใจเจ้าของเท่านั้นเด้ <coughs> ถ้าฝึกเป็นแล้ว อยู่ไสก็สบาย ถ้ามันเป็นแล้ว เลยเอิ้นว่าสงบท่ามกลางความอึกทึกครึกโครม สงบท่ามกลางสิ่งที่มีอยู่ สงบท่ามกลางความวุ่นวายของโลก แต่ว่าเฮาไม่วุ่นวาย มันบ่วุ่นวายเพราะว่าเฮาบ่น้อมเข้ามาคิดนึก เพื่อให้เกิดความอยากได้ดังใจ เนี่ย บ่น้อมเข้ามาคิด <coughs> บ่คิดนึก บ่ตึก บ่ตองอิหยังละ เห็นอันใดมันบ่เป็นอันตรายในคอขาดบาดตายของเจ้าของ ก็หลบไป หลีกไป เล่นไปตั๊ว อันนี้มันความเคยชินของคนนี่ เขาเฮ็ดอิหยังกันอยู่ไกลๆ ทั้งๆ ที่บ่รู้จักเขาทั้งสองฝ่าย ไปสูนนำเขาแล้วเด้คนเนาะ นั่นแหละ เลยเอิ้นว่าบ่อยู่กับตัวเอง ที่จริงคำว่าจิตนี่มันอยู่ว่างๆ ของมันพอแฮงนั่นแหละ แต่สิเปรียบเทียบเหมือนกับตาเฮา ตาเฮาก็อยู่แต่ตาเฮาโลดเด้ เฮาไปเห็นคนปั๊บ ถ้าเฮาบ่คิดบ่นึก บ่คิดบ่นึก อันจั่งซั้นจั่งซี้ ให้เกิดความพอใจกับบ่พอใจ มันสิเกิดหยังขึ้นได้ มันเกิดบ่ได้ เหมือนกันล่ะกับดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์มันก็ให้ความสว่างอยู่จั่งซั้น แต่ว่าขี้ฝ้าลอยเข้าไป ขี้ฝ้าลอยเข้าไปบดบังแสงของมันเอง บัดนี้มันลอยหนีไปแล้ว ความสว่างมันก็เกิดขึ้น แต่ว่าบัดนี้เรื่องของจิตใจคน กระทบกระทั่งแล้ว มีสมมุติเขามาด่าอยู่กลางตลาด เปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง เขากระทบกระทั่งแล้ว แล้วเขาก็หนีไปแล้ว นั่นคือขี้ฝ้าบังพระอาทิตย์ก็หนีไปแล้ว แต่ว่ามันเป็นหยัง มันจั่งยังเศร้าหมองอยู่ เพราะว่ามันคิดนึก รู้จักบ่ มันคิดนึกใคร่เคืองตึกตอง มันอยากเอาชนะ มันอยากให้ถูกใจเจ้าของ เนี่ย มันก็เลยหม่นหมองอยู่ตลอด เนี่ย มันก็เลยเหมือนดังว่าพระจันทร์บดบังแสงพระอาทิตย์ ใจเฮาก็มันสว่างอยู่แล้วล่ะ คือดวงอาทิตย์นี่ ดวงจันทร์นี่ แต่ว่าขี้เมฆมันมาบังไว้ ทั้งๆ ที่มันลอยไปแล้ว แต่ว่าเฮาบ่ให้มันลอยไป เข้าใจบ่ เฮาไปดึงมันเข้ามาอีก น่ะ ตกค้างเป็นอารมณ์แม่นบ่ล่ะ นี่แหละ นั่นเลยถิ่มบ่เร็ว ฉะนั้นวิธีการฝึกนี่คือฝึกไม่ให้อารมณ์เกิดเด้ ความคิดที่มันสิคิดไป ดึงมาปั๊บ ดึงมาปั๊บ อารมณ์ก็เกิดบ่ได้หั่นตั๊ว อารมณ์กับภพคือสิ่งเดียวกัน อย่าคิดว่าตายแล้วจั่งสิไปเกิดภพนั่นภพนี้เด้ มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งเท่าใดล้านล้านเด้ ภพชาตินี่มันธรรมดาเด้ เกิดดับ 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 เกิดดับอยู่นั่นน่ะ จากตาหูจมูกลิ้นกาย พวกเจ้ากระทบสัมผัส แต่เกิดความรู้สึกพอใจและไม่พอใจนั่นแหละ จักสวรรค์ จักนรก จักภูตผีปีศาจ จักอิหยังในหั่นเด้ นั่นแหละ ไปแยงกระจกเบิ่งเด้อ อยากเห็นผี เวลาสูนทั้งคัก มันสิกึ้งตาขึ้น นั่นแหละ เบิ่ง แล้วก็เบิ่งแหน่ ส่องกระจกเบิ่งดูเงา เบิ่งดูตาเจ้าของแหน่ ถามนั่นคือไผแหน่เด้อ ถามเบิ่งว่าเจ้านั่นคือไผนอนี่แหน่เด้อ บ่แม่นนั่นกู โอ้ย แล้วเบิ่งอันหน้าก็เหี่ยว ตีนกาก็ขึ้น บ่ได้ บ่ได้ ต้องหาแนวมาทาไว้ บ่แม่นเด้ เฮาต้องยอมรับมัน เข้าใจบ่ล่ะ ยอมรับนั่นคือธรรมชาติอันหนึ่งที่เกิดขึ้น เคลื่อนไหวเข้าไปสู่ความแตกดับ ตายคือเก่านั่นแหละ เจ้าสิดึงทำใดก็ซ่าง เจ้าสิกินอาหารดีปานใดก็ตาม ที่ทางโลกเขาบอกว่าชะลอความแก่ บ่มีทาง มีแต่ถ้าทำให้แก่เร็วๆ นั่นแหละ เพราะเจ้าดิ้นรนไปหาเงินมาซื้อ จักล่ะ แต่แก่เร็วๆ มีแต่ตายเร็วๆ ซ้ำมัน พวกจั่งซั้น จั่งซั้น <coughs> นั่นแหละ ให้เห็นทุกชีวิตเกิดมาเท่าใดก็ตายเท่านั้นนี่แหม ธรรมดา ธรรมดานี่เด้ แล้วก็ความตายบ่แม่นเรื่องใหญ่เรื่องโตอีหยังเด้พวกเจ้าเอ๋ย เรื่องง่ายๆ เรื่องตายแล้วก็แล้วไปเลยเด้ ในร่างกายอันนี้ แต่เรื่องที่บ่ตายพวกเจ้าไปคิดไปนึก ไปดึงมันไว้อยู่นี่แหม ความคิดนึกดึงไว้แล้วฝังเป็นจิตเป็นใจไปนี่แหม ฝังไว้ไปเที่ยวไปเกิด ภพนั้นชาตินี้ชาตินั้นไปเรื่อยเด้ เวียนว่ายตายเกิดในภพในชาตินะ ทุกคนมีโอกาสได้เห็นแล้ว ทุกคนสามารถทำถึงพระนิพพานได้เสมอกันเบิดนะ อยู่ในลมหายใจเฮานี่หนึ่งเด้ เวลาใดเฮามีสติรู้อยู่หายใจเข้าออกเนี่ย เป็นผู้มีสติรู้อยู่กับลมหายใจเข้าออกนี่แหม บ่ปราศจากความคิดนึกนี่แหม นั่นแหละดับนิพพิทะ นี่ดับชั่วขณะละ เอา หนึ่ง ถ้าสิดับยาวๆ ก็คือเฮ็ดมันยาวไปตี้ คือฝึกดูเข้า ดูเข้า เอามื้อนี้ได้นิพพานชั่วขณะ 2 วินาที 3 วินาที 4 วินาที มันก็ค่อยเชื่อมกันตั๊ว ถ้าบ่มีก้าวแรก มันสิมีก้าวสองมาจากไส ทุกอย่างก็เริ่มต้นจากก้าวแรกของเฮานี่เอง เฮ็ดไป บ่แม่นเรื่องไกลโตเด้ เรื่องอยู่ในโตเฮาเลย เรื่องอยู่ในฮูดังมันโลด ปากทางนั่นน่ะ อยู่ในฮูดังนี่แหละ นิพพานก็เลย เวลาใดมีสติรู้อยู่ในปัจจุบันขณะ หายใจเข้าหายใจออก นั่นแหละนิพพานนะ เป็นจั่งซั้น มันดับมันเย็น แปลว่าดับหยัง ดับความคิด เมื่อความคิดบ่พุ่งพล่านแล่นไป มันก็บ่มีการกระวนกระวายเร่าร้อน เลยเอิ้นว่าดับเย็น นิพพานดับเย็น จักว่าล่ะ อันใดที่ยังมีความกระวนกระวายเร่าร้อนอยู่ มันก็บ่แม่นแล้ว มันก็เที่ยวเวียนว่ายตายเกิด อันนั้นแหละไปเกิด จิตตัวนี้ ความคิดอันนี้ ความรู้สึกอันนี้ เที่ยวเกิดเวียนไปเวียนมาอยู่หั่น พอใจมั่ง บ่พอใจมั่ง พอใจมั่ง บ่พอใจมั่งนี่แหม 1 นาทีต่อ 700,000 ภพนี่ มันบ่ธรรมดาเด้ นั่นแหละความละเอียดของจิตเขา 1 นาทีต่อแสนภพเด้อ แสนภพ สมมุติว่าไปภพนี้แล้ว เจ้าอย่าคิดว่าเจ้าสิบ่ไปสร้างกรรมใหม่ มันต่อไปเลยเด้นั่นน่ะ บ่แม่นสิครบแสนซะก่อนเด้ เดี๋ยวมันแวะทางอื่นซะก่อนนี่ โอ้ บ่ธรรมดาเด้ ความละเอียดของความและความไวของจิตนี่ มันเร็วคือหยัง คิดถึงดวงอาทิตย์เดี๋ยวนี้ก็ถึงเดี๋ยวนี้ อยู่ต่อหน้าต่อตาเดี๋ยวนี้โลดเด้ คิดถึงบ้านเดี๋ยวนี้ก็บ้านเดี๋ยวนี้เลย นั่น มันเร็วขนาดนั้นแหละ ความคิด จั่งว่าเฮ็ดจั่งใดเฮาสิละสัญญาอารมณ์ความรู้สึกทั้งหลายได้ อันเนื่องจากรูป ลักษณะท่าทางบุคคลสัตว์สิ่งของที่มีความพอใจ แล้วก็เกิดความคิดนึกตรึกตรองพิจารณาต่อไป อยากให้มันได้เป็นแบบนั้นแบบนี้ เลยเป็นอรูปราคะ นี่แหละความยินดีพอใจในอารมณ์ อรูปราคะ อารมณ์อันเนื่องจากรูป นั่นวิธีละเลยทีเดียวของพวกเฮาก็คือรู้ลมหายใจเข้าออก โดยการฝึกจับจุดอารมณ์หรือทรงฌาน สมถะกับวิปัสสนาเป็นของคู่กัน ตีคู่กันไปเรื่อย มันจักดอก สมถะคือมัธยัสถ์ในความคิด วิปัสสนาก็มันก็เห็นความคิด มันก็อยู่ในหั้นของมันเองนั่นล่ะนะ ง่ายๆ มันบ่ได้ยากเด้ มันยากเพราะว่าคนไปเป็นบ้านำภาษามันซื่อๆ เด้ ไปแปลเอาคำผู้นั้น แปลเอาคำผู้นี้ แต่ว่ามาเบิ่งความจริงเจ้าของนี่ ถ้าหันเข้ามาเบิ่งเจ้าของนี่ พอแต่เห็นอีนั่นกูซัง เคยผิดเถียงกัน หรือว่าเคย บ่ต้องขั้นรุนแรงดอก แค่ว่าอัน ซังมันไปลักปลาขอนก่อนซื่อๆ นี่ก็พอแฮงแล้วนะ จะไปลักคือกันนั่นแหละ อีห่านั่นไปลักก่อนกูนั่นนะ 10 ปีแล้วมันก็คิดนึกได้เด้เนาะ นี่แหละ มันบ่ยอมถิ่มแหม นั่นแหละจึงบอกว่ามันดับบ่เป็น ฉะนั้นเวลาใดขณะใดเฮาอยู่ในลมหายใจเข้าหายใจออก นั่นมันดับแล้ว นั่นแหละ เฮาจึงฝึกให้มันชิน แต่บ่ชิน แต่กี้มันชิน ว่าแต่เห็นไผซังปั๊บฮักปั๊บโลด มันเป็นบ่ล่ะซั่น เห็นปั๊บซังปั๊บโลดก็มีเด้ เกิดพร้อมกันโลดเด้ ความมันเนี่ย อารมณ์กับตานี่ ความคิดมันนี่ ปั๊บโลด เป็นตาฮักปั๊บโลด ผู้เป็นตาฮัก ถ้าเหลียวเห็น ขนาดคนบ่เห็นกันเด้อ แต่ว่าบัดนี้เป็นหยังคือว่าปัจจุบันนขณะ ธรรมนั้นมันอยู่ตรงหน้า โลกธรรม เรื่องเครื่องกระทบนั่นอยู่ตรงหน้า ทีแรกเฮาเห็นผู้หญิงเห็นผู้ชาย ผู้ชายเห็นผู้หญิง เป็นผู้มักแล้วบัดนี้ พอใจกูแล้วบัดนี้ ถูกใจกูแล้ว บัดนี้มันย่างมาใกล้ๆ นี่ครับ มาฮอดเขาด่า อีห่ามึงเอ้ย บักห่ามึงเอ้ย สูนซ้ำ นี่ เห็นบ่นี่ นี่เห็นไหม ตรงหน้านี่ นี่แปลว่าตรงหน้านี่แหม กระทบตรงหน้านี่แหม นี่แหละปัจจุบันนขณะแหม เฮาต้องละอยู่ในปัจจุบันนขณะนี่แหละ นั่นแหละ เฮาฝึกเพื่อสิให้มันทันปัจจุบันเด้ โลกธรรมแปดในปัจจุบันอันนี้เด้ นี่แหละ ที่เฮาฝึกมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ ก็เพื่อสิละให้มันรู้เท่าทันนี่แหละ รู้แบบนี้ <coughs> นั่นแหละ อันนี้สิภาษาหยังคนบ่เคยฝึก 10 ปีแล้วก็ยังนึกนอนสูนอยู่ คิดหมุนวนไป ไปถึงพอดีสูนใส่บักนั่นอีนั่นซ้ำ นั่นแหล้ว บัดนี้เฮาจึงฝึก ฝึกคำว่าปัจจุบันนขณะ ปัจจุบันนขณะ ปัจจุบันนจิต ปัจจุบันนธรรม หมายถึงลมเข้าลมออก บัดนี้โลกธรรมปัจจุบันนขณะก็คือกัน มาฮอดนั่น เขาด่าโลดจั่งซี้ ถ้าเฮาคิดนึก อารมณ์ก็เกิดโลดแล้ว ถ้าเฮาบ่คิดบ่นึก อารมณ์เกิดบ่ได้ ภพก็ดับตอนนั้นเลย นี่แหละดับ ดับแบบนั้น ดับขาด ขาด ขาด โดยการไม่คิดไม่นึกนั่นเอง ฟังมามาก รู้มามากกันละ ไผก็ดี แล่นหามาหลายแล้ว พระอรหันต์ก็เลย แต่ว่าบ่เห็นจักเทื่อ บ่มีผู้ใดว่าเจ้าของเป็นจักองค์ เนาะ เป็นเอาเองโลดนะ จะไปหาผู้อื่นนะ รู้จักบ่ล่ะ ก็ยังว่าปะสาพระอรหันต์อยู่ในฮูดังนี่ เข้าใจบ่ล่ะบาดนี้ พวกเจ้าไปหาหม่องอื่นมันบ่เห็นดอก คือกันนั่นแหละ ถ้าพวกเจ้าไปสะออนเงินล้านเขา มันสู้เงินบาทเฮาบ่ได้ เข้าใจบ่ แต่ละคนนั่นน่ะ เงินล้านเขาได้แต่สะออน ได้แต่แหงนเบิ่งพู้นแหล้วเนาะ บาดเงินบาทเจ้าของนะ ไปซื้ออมฮ้อนมาอมก็ยังได้อยู่เด้ล่ะเนาะ มันได้ใช้เป็นของเจ้าของ คือกันเลยกับเขาเซาซาลือ ว่าผู้นั้นเป็นนั่นเป็นนี่เนาะ แล่นไป แล่นไปก็ได้แต่เฮ็ดตาพริบๆ เบิ่งซื่อๆ นี่แหล้ว สิมีหยังล่ะ เห็นบ่ล่ะบาดนี้ เห็นความเป็นอรหันต์บ่ล่ะ บ่เห็น ถ้าบ่หันเข้ามาในลมหายใจ หันเข้ามาในลมหายใจเจ้าของโลด รู้สติ รู้ในปัจจุบันขณะ ลมเข้าลมออก มันก็เป็นทันตัว เป็นหน่อยๆ ก็เอานะ เนาะ <laughs> เป็นแค่วินาทีนี่ หรือเสี้ยววิมันก็ซ่างนะ มันสิค่อยๆ คืบคลานไปเองตั๊ว เอาละ พอ
สาธุ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย
สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง
รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สั พพมังคะลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคะลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะมัตถุพุทธานังนะมัตถุโพธิยา นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยานะโมสัพพัญญุตญาณะเอเตนะสัจเจนะพุทธรักขิโตโหตุพุทธสังมังคลังโลเก เมตตัญจะสัพพโลกัสมิง มานะสัมภาวะเย อปริมาณังพุทโธ กัมมัฏฐาโมกัมมัตถุติสัมพุทโธ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิพุทธานังชีวิตตัสสะนะสกาเกนะจิอันตรายโย กาตุงตถาเมโหตุ